โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกม Samkok อีกเช่นเคย วันนี้จะมารีวิวในส่วนของอ้วนสุด สาม ดาวแดงนะครับ กับทีมของผมเนาะ อ้วนสุดก็อันดับสองของเซิร์ฟอะครับ ก็ไม่พูดเยอะเนาะ ก็จะสี่ดาวแล้วนะ นี่เลย เป็นไง ก็มีขุนพลดาวแดงแล้ว แต่ว่ายังขาดขุนพลห้าดาวอีกสองตัว ผมจะไม่ใช้ตัวซ้ำนะ เพราะตัวซ้ำเนี่ยจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ทำไม นี่เลย ดูตรงนี้นะครับ เราต้องใช้ตัวซ้ำอีกนะ อ่ะ เก้าดาวนะครับ ใช้หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็สิบดาวเนี่ยจะใช้อีกสองตัวนะครับ ก็เท่ากับว่าผมเนี่ยมีตัวซ้ำครบแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ปั้นตัวอื่นนะครับ มากินเท่านั้นเองนะครับ ก็แนะนำนะ จะปั้นในส่วนของตัว เอ่อ ตัวม่วงก็ได้นะ ตัวม่วงเนี่ยสี่ดาว เอามากินก็ได้ หรือว่าจะเอาตัวห้าดาวมากินก็ได้ ตัวม่วงหาจากไหนอ่ะ ก็หาจากตลาดนี่ครับ ก็ หนึ่งจุดแปด เอ็ม นะ ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับผม แล้วก็จะหาได้จากการสุ่มกาชา อ่ะ สุ่มกาชานะครับ ได้จากตรงนี้นะ เลือกเป็นก๊กของเรานะครับ แล้วก็ร้านค้าตรงนี้นะครับ ร้านค้าสังเวียน อ่ะ สังเวียนก็จะมีตัวซ้ำให้เราซื้อได้นะครับ แต่ว่าผมซื้อป้ายนี้ไปแล้ว สองพัน ก็เอาป้ายนี้ดีกว่านะ ผมว่าเอาไปเปิดนะครับ ส่วนตัวซ้ำก็แล้วแต่นะ มันได้แค่สิบเศษนะครับ มันต้องใช้เยอะไง ผมเอาป้ายเนี้ยเอาไปเปิดลุ้นตัวก๊กของเราดีกว่าเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับ หาตัวม่วงก็ใช้แต้มนี้ สองพัน นะครับ ในการที่เราเอามาแลกต่อสัปดาห์นะครับ อยากได้ก๊กไหนก็แลกตัวนั้นนะครับ ก็แลกได้สองครั้งต่อสัปดาห์เนาะ อันนี้ก็ใช้เศษใช้แต้มเยอะสักหน่อยนะครับ ในการที่จะแลกห้าสิบเศษนะ ก็ไม่พอหรอก แลกเป็นตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ มาดูร้านค้าก็ตรงนี้แหละ ร้านค้าจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ เอ่อ หาตัวมาทำได้นะ สำหรับสายฟรีเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ สำหรับอ้วนสุดนะครับ skill เขานะครับ อันนี้จะเป็นการโจมตีศัตรูเดี่ยวนะครับ เป้าเดียวเนาะ ทำ damage เวทนะครับ อันนี้ตีศัตรูแถวหน้านะครับ มีโอกาสทำให้ติดพิษเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ สองชั้นนะครับ ต่อเนื่องสองรอบนะครับ นี่เลย ก็พิษนี้ก็แรงมากๆ ต้องปลดในส่วนของแปดดาวด้วยนะ ถึงแบบว่าจะมีการสะท้อนพิษนะครับ เนี่ย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ พิษให้แก่ผู้ที่โจมตีเรานะครับ และจะสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ พลังโจมตีอ้วนสุด ทับซ้อนสูงสุดได้สองครั้ง ต่อเนื่องสองรอบ ก็คือถ้าใครเนี่ยทำ damage ใส่เรา ก็จะสะท้อน damage พิษกลับไปนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะ แล้วเมื่อเก้าดาวเนี่ย จะลดทอน damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบดาวอ่ะสิบดาวด้วยแล้วกันเนาะ นี่เลย เมื่อได้รับ damage มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ สะท้อนพิษกลับไปนะครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ จากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็จะเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนั้น ผมก็อันดับสองของเซิร์ฟอะครับ นี่ <laughs> ก็พูดเลยกันแหละ อ่ะ ต่อมาเป็น skill ตรงนี้นะครับ เห็นคนบอกว่า เอออยากรู้ตรงนี้เนาะ ก็ยังไม่ได้ไปทำให้นะครับ ยังไม่รู้นะ อันไหนดี อันเนี้ยก็ ใช้ไปก่อน ผมยังไม่มีการรอใหม่ เพราะว่าเงินไม่มีครับ การที่จะอัพตัวเนี่ย เงินค่อนข้างที่จะสำคัญเนาะ แล้วก็ซื้อแพ็คตรงเนี้ย ทุกๆวันยังไม่พอเลยครับ จนจัด เพราะว่าเราไปซื้อตรงนี้ไง ทำตัวละครเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องการอัพตัวละครนะครับ อ่ะ มาดูการเล่นดีกว่า ปึ๊บ อ่ะ ก็จะต่อจากเดิมที่ผมเล่นไว้เนาะ ถึงรอบที่เจ็ดละ เห็นปะ ตีแรงมากนะ อันนี้ไม่ติดพิษนะครับ นะ อันนี้ไม่สะท้อนด้วย มันก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับตัว อ้วนสุดนะครับ ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะ ถ้าใครไม่มีตัวไหนเล่นเนี่ย ก็เล่นอ้วนสุดได้ แต่ถ้ามีตัวอื่นก็เล่นตัวอื่นได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยโจผีเนี่ย ตัวที่ผมอยากจะเล่นมากเลย ถ้ามีโจผีเนี่ย เล่นโจผีดีกว่านะ แต่ว่าอ้วนสุดนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบกได้นะ ทีมผมไม่มีขุนศึก ไม่มีขุนศึกเลยนะครับ สักตัวหนึ่ง เพราะว่าหาไม่ได้ โอ้โหดูตีดิ ตีแรงมากนะ ปึ้ง เกมเนี้ย พวกเผาไหม้ พวกพิษเนี่ย ถือว่า เป็น debuff ที่แรงเหมือนกันนะ โอ้แต่ทีมเขา heal แรงกัน เดี๋ยวดู skill ถ้าไม่ตายเขา ดูปึ้ง อ่ะ อันนี้ติดพิษนะ ดูนะ ตายนะ อุ้ย ไม่ตายโดนลบล้างอ่ะ ตัวนี้เหรอ เกินไป คือโดนลบล้างครับ อ่า หายจ้อย อืม นะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบเล่นได้นะ ใครไม่มีตัว damage อ่ะ แต่ต้องปั้นเยอะหน่อยนะ ถึงแบบว่าจะเก่ง ถ้าเทียบกับตัวพวกขุนศึก ดีๆเนี่ย ขุนศึกดีกว่านะ ถ้าขุนศึกอัพดาวนะ สักดาวแดงเนี่ย จะโหดกว่านะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่มีก็ใช้ได้นะครับ อ้วนสุด เห็นปะ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับตรงนี้เนาะ มาดูหอทดสอบครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะ อันดับก็อยู่อันดับสิบสองเลยนะเห็นปะก็ถือว่าเออใกล้เคียงกับคนอื่นเขานะ อ่ะคนนี้สองแสนห้าเลยนะ คนนี้สองแสนห้านะผมแค่เท่าไหร่เองอะ พลังผมแค่ เออเอ้ยไม่ใช่แสนห้าทำไมดีวะ